หัวมันอยู่ไหนวะ
จับจับหางอ่ะ จับหางอ่ะแม่งรัดเนี้ยแม่งกัดแล้วน่ะ
เจ็บแล้วตายแล้วไม่เหลือ ใครกล้าล่ะผมยังกลัวอยู่ เร็วเร็วเร็ว ผมไม่กล้า
มันตายแล้วเนี่ย มันต้องจับหัวไงอย่างนั้นมันไม่ออกหรอก
เลยเลยเลย
ครับไม่ออกครับเนี้ย
เออมันต้องจับหางแล้วจับหัว ตอนแรกนึกว่าหมามันกัดกัน หัวมันอยู่ไหนอะ
โคตรใหญ่อะ
แม่งรัดตายอะ
ลุงลุงเดี๋ยวหักไม้ก่อนลุง หักไม้ก่อน
หมาตายแล้วเนี่ยมันรัดแน่นเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ ยังไงวะ ห่างๆก่อน
มันจับหางดึงออกมาวันนี้ลุงนันจับหางนี้
กิ้ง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 มาไหนมาไหน
ตายแล้วไม่เหลือเลย
เนี่ยหางมันกดอยู่เนี่ยกิ้งไป กิ้งไง
จับหางดึงดิลุงนันจับหางดึง
เร็วช่วยกันหน่อยเร็ว กิ้งกิ้งจับหางหน่อย
จับหางจับหางดึง
ดึงออกมาเลยเออ เออ ดีมากดีมากดีมาก มันไหนเดี๋ยวมัน เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปช่วยกันดิ กัดเลยให้ไม่ตายไม่ตาย พอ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 พี่พอไปไปไป ดึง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 
โอ้มันกัดติดเลยว่ะ
ไม่ไม่ปล่อยหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน สบาย
โอ้โห
เอาง้างปากง้างปากเดี๋ยวมันตายมัน มันปล่อยไป มันตาย สบาย
โอ้โหเขี้ยวแม่ง
หักแล้ว โอ้ย ช่วยไม่ทันว่ะ
ไม่ตายไม่ตายเฮ้ยออกเฮ้ย โลโลโล ดึงดึงดึง
ดึงดึง
เอ้ยพอแล้ว
เฮ้ยสบาย นี่อยู่นี่ สบาย
เอา ไอ้หานี่มันเป็นอะไรสบายอ่ะ
สบาย
โอ้โหแม่งตัวไม่ใช่เล็ก
สบาย
มันตัวแขนมือน้ำน้ำ
สบาย พี่พี่ระวังหลังพี่ ไป
โอ้ยปล่อยไหนจ้ะ
สบาย
ปล่อยไหนอะเราปล่อยมาเข้าป่าไม่รู้เลยปล่อยไหน
ไป
เฮีย
หรือว่างูได้กินหนู ตามมาสิ
กูไม่กล้ากิน
โคตรใหญ่อะ
โอ้ย สบาย
กูกลัวทำแบบฟองนั่งลงมาเลย
เกียร์เวียน ขนาดหมายังนี่ โอ้ย
สบายมันเป็นอะไรมันวะ
ไม่ออกแน่คนเดียวไม่ออก
สบาย เดี๋ยวเลย
มันได้กินงู มันได้กินงู
แล้วงูอยู่นี่มาพัด